หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องbaanfai channel ครับ ครับวันนี้จะพาท่านข้ามโค้งนะครับ มาที่เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วครับ มาที่ท่าเรือขอนแก้วนะครับ ท่าเรือประจำเมืองห้วยทรายนะครับ ซึ่งก็ถือเป็น ท่าเรือหรือจุดเริ่มต้นในการเดินทาง ด้วยทางเรือนะครับ ในการที่จะเดินทางไปยัง เมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางครับ ซึ่งการเดินทางดังกล่าวนั้นนะครับ จะต้องเริ่มต้นจาก ท่าเรือแห่งนี้ครับ ท่าเรือขอนแก้วนะครับ ซึ่งท่าเรือแห่งนี้นะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกับ ท่าเรือบักนะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ในทุกๆวันนะครับ เวลาประมาณตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทุกๆวัน ก็จะมีเรือช้านะครับที่ จะเดินทางไปยังเมืองปากแบง และต่อไปยังเมืองหลวงพระบางนะครับ ก็จะเริ่มต้น การเดินทางจากท่าเรือแห่งนี้นะครับ ซึ่งท่าเรือแห่งนี้นะครับ นอกจากจะเป็นท่าเรือ อ่าขนส่งแล้วนะครับ ก็ยังเป็นท่าเรือ อ่าสำหรับการข้ามแดนไปมาระหว่าง คนไทยและคนลาวนะครับ ที่จุดผ่านแดน ถาวรท่าเรือบักนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่จะเดินทางไปยังหลวงพระบาง นะครับ ก็ต้องไปข้ามสะพาน ที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ ในแต่ละวันนั้นนะครับ การเดินทางก็จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ ด้วยความหลากหลายของการเดินทางนะครับ ที่นักท่องเที่ยว นิยมชมชอบมากที่สุด แล้วก็ถือเป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับการเดินทางของ ผู้คนนะครับ และก็หลายๆคนอยากจะใฝ่ฝัน ในการเดินทางด้วยเส้นทางเส้นนี้นะครับ การเดินทางดังกล่าวนะครับ ในวันแรกนะครับ เราจะใช้เวลาในการเดินทางออกจากเมืองห้วยทรายนะครับ ก็เริ่มต้นกันตั้งแต่เช้าที่ผมกล่าวอ้างมาเมื่อกี้ว่าเราจะเริ่มต้นในการเดินทางก็ราวๆ สิบโมงครึ่งนะครับ เราจะใช้เวลาในการอยู่บนเรือทั้งวันนะครับ วันแรกของการเดินทาง นะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่บนเรือราวๆเจ็ดชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็แน่ละ ในการเดินทางนั้นนะครับ ท่านก็ต้องเตรียมอาหารการกินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โดยเฉพาะ อาหารกลางวันนะครับ แต่ก็ท่านสามารถที่จะมาหาได้แถวแถวท่าเรือขอนแก้วครับ การเดินทางด้วยเรือช้านะครับถือเป็นเสน่ห์ ของการล่องเรือไปยังเมืองหลวงพระบางนะครับ นอกจากที่ท่านจะพบกับผู้คน หลากหลายที่อยู่บนเรือแห่งนี้แล้วนะครับ ท่านก็จะพบกับ ความงาม ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วิถีชีวิตของผู้คนนะครับที่ตั้ง บ้านเรือนเรียงรายอยู่ สองฝากฝั่ง ริมแม่น้ำโขงนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนหน้าครับราวๆวันที่แปด ตุลาคมนี้นะครับ ก็ที่หลวงพระบางก็จะมีกิจกรรม หลายๆอย่างนะครับที่สำคัญก็คืองานไหลเรือไฟนะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่อยากจะเดินทางมาเส้นทางสายนี้ ก็ต้องเตรียมตัวกันละครับ การเดินทางนั้นนะครับทั้งวันเราก็จะ พบปะ วิถีชีวิต ของการ ดำรงชีพนะครับอยู่สองฝากฝั่ง แม่น้ำโขง นะครับการเดินทางทั้งวันเนี่ยเราต้องใช้เวลาราวๆแปดชั่วโมง นะครับก็ ใครที่สนใจในการเดินทาง มาในเส้นทางดังกล่าวนะครับก็สามารถที่จะ มาพักค้างคืนก่อนการเดินทางหนึ่งคืนในพื้นที่ของอำเภอเชียงของนะครับ แล้วก็ข้ามสะพานกันในตอนยามเช้าๆนะครับเพราะว่า ด่านก็จะเปิด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับการข้ามด่าน ที่เชียงของก็สะดวกสบายครับ ก็จะมีรถบัสข้ามแดนนะครับซึ่งค่าโดยสารก็คนละ ยี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับการข้ามแดนจากฝั่งไทยไปฝั่งลาวนะครับ สำหรับจากหน้าด่านเมืองห้วยทรายไปถึงท่าเรือนั้นนะครับก็ราวๆสิบห้ากิโลเมตรนะครับ เราก็จะใช้รถตุ๊กๆหรือ เช่าเหมานะครับไปส่งที่ท่าเรือในยามเช้า นะครับ ส่วนตั๋วเรือนั้นนะครับท่านสามารถจองได้ล่วงหน้า หรือถ้า ไม่สะดวกก็สามารถไปซื้อได้นะครับ ที่บริเวณท่าเรือ ซึ่งจะมีสำนักงานขายตั๋วเรืออยู่ที่ จุดตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือขอนแก้วนะครับ การเดินทางนั้นสะดวกสบายครับ ถึงท่านก็สามารถที่จะไปซื้อ ตั๋วเรือได้ตามที่ผมกล่าวอ้างนะครับ การเดินทางทั้งวันเลยนะครับเราก็จะนั่ง อยู่ในเรือนะครับก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติอย่างงดงามนะครับ สำหรับสะพานที่ท่านเห็นนี้นะครับก็จะเป็นสะพานที่บ้านก้อนตื้นนะครับ ซึ่งสร้างระหว่างเชื่อมระหว่าง บ้านก้อนตื้นนะครับข้ามโขงมาที่ เมืองปากทาแขวงบ่อแก้วนะครับซึ่งเส้นทางเส้นนี้ในอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นเส้นทางที่สำคัญนะครับก็จะ ผ่านแดนมาตั้งแต่ ภูซาง ของ กิ่งอำเภอภูซางในจังหวัดพะเยานะครับก็คือด่านบ้านฮวก นะครับข้ามข้ามมาแล้วก็ไปที่ เมืองคอบ แล้วก็ตรงมาที่ บ้านก้อนตื้นนะครับ ปัจจุบันสะพานแห่งนี้ก็เปิดนำใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเดินทางมายังบ่อแก้ว โดยจังหวัดพะเยานะครับเข้ามาทางเส้นทาง อำเภอภูซางนะครับมาที่บ้านฮวกแล้วก็ผ่านจุดผ่านแดนถาวรที่บ้านฮวก แล้วก็ตรงมาเมืองคอบแล้วก็มาออก ที่สะพานแห่งนี้แล้วก็มาที่บ่อแก้วได้นะครับ ในยามนี้นะครับน้ำโขงเริ่มลดลงนะครับ ความงดงามต่างๆก็จะปรากฏให้ท่านเห็นนะครับ เราจะพบกับการ ขุดทองหรือการร่อนทองริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ เป็น จำนวนหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับเราได้พบกับ วิถีชีวิตผู้คนต่างๆมากมายนะครับ เราก็นั่งเรือกันทั้งวันเลยนะครับ สะพานที่ท่านเห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่าอีกไม่นานเราก็จะเดินทางมาถึงเมืองปากแบงครับ สะพานแห่งนี้เป็นสะพานข้ามโขง นะครับที่ บ้านปากแคนนะครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้นั้นนะครับ เป็นสะพานที่เชื่อมโยงเส้นทางที่มาจากจังหวัดน่านนะครับ ก็พาดผ่านมาจนถึงเมืองเงิน จากเมืองเงินมาที่นี่ก็ประมาณสี่สิบกิโลเมตร ข้ามโขงแห่งนี้นะครับไป จนถึงเมืองปากแบง นะครับซึ่งสะพานแห่งนี้นั้นนะครับ ก็เมื่อข้ามโขงแล้วก็จะไปถึงเมืองปากแบง จากเมืองปากแบงนั้นนะครับเราสามารถ ไปเส้นทางเมืองฮุนเมืองแบงนะครับจนถึงเมืองไซหรืออุดมไซนะซึ่งเป็นศูนย์กลางทางด้านการคมนาคม ภาคเหนือของสปป.ลาวครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้ก็เปิดนำใช้มานานพอสมควรครับ ถ้าเราเจอสะพานแห่งนี้นะครับก็แสดงว่าอีกไม่นาน เราก็จะเดินทางมาถึงเมืองปากแบงนะครับ เราก็จะมาถึงเมืองปากแบงในยามเย็นนะครับราวๆห้าโมงเย็นนะ ซึ่งในช่วงห้าโมงเย็นนั้นนะครับก็จะมีเรือ โดยสารที่มาจากเมือง ห้วยทราย แล้วก็เรือโดยสารที่มาจาก เมืองหลวงพระบางนะครับก็จะไล่เลี่ยกันนะครับในการเดินทางมาถึงยัง จุดแห่งนี้นะครับ สำหรับเมืองปากแบงแล้วนะครับ เป็นเมืองท่า นะครับ ซึ่งจะเป็นที่พักกลางทางของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ทุกๆคนที่เดินทางขึ้นมาจากหลวงพระบางหรือล่องมาจากเมืองห้วยทรายแล้ว ก็แน่นอนครับจะต้องมาพัก ค้างคืนที่นี่เพราะฉะนั้นเมืองแห่งนี้นั้นก็จะถือว่าเป็นที่พักระหว่างทางนะครับ ในช่วงเย็นๆเราก็จะเห็นความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆของนักท่องเที่ยวนะครับที่หลังจากที่ ลงเรือเรียบร้อยแล้วก็แน่นอนครับจะต้องหา ที่หลับที่นอนกันนะครับ ซึ่งก็จะมีบรรดาเกสต์เฮาส์หรือโรงแรมต่างๆนะครับ ก็จะมาเสนอขายนะครับที่พักของตัวเองนะครับ บางที่ก็จะมีรถมาบริการนะครับ ในยามเย็นๆนั้นนะครับ เรือที่มาจากทั้งห้วยทรายทั้งมาจากปากแบงนะครับ ก็จะจอดพักอยู่บริเวณท่าเรือแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งเรือโดยสารธรรมดา แล้วก็เรือโดยสารแบบ Luxury Cruise Boat นะครับ เพราะว่าการเดินทางก็จะใช้เวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในยามเย็นๆที่ท่าเรือเมืองปากแบงนะครับสำหรับเมืองปากแบงแล้วนะครับ ก็เราถือว่าเป็นที่พักของนักเดินทางนะครับ ก็เมืองแห่งนี้นะครับ ก็จะมีที่พักหลายๆที่ไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ทุกๆท่านนะครับ เราก็สามารถที่จะเดินหาที่พักได้นะครับ ก็เอาที่เราสามารถที่จะจ่ายได้นะครับ ก็มีหลายราคานะครับ ก็มีหลายราคาที่บางคนก็จองไว้นะครับ บางคนก็ไม่จองก็สามารถที่จะหาที่พักได้ที่เมืองปากแบงนะครับ ก็อาหารการกินก็มีเยอะแยะครับ สองข้างทาง เมืองปากแบงนั้นเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในหุบเขานะครับ เป็นปากน้ำนะครับ ก็คือปากน้ำแบง ปัจจุบันนี้มีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำแบงไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเป็นที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ก็ส่งกระแสไฟฟ้าดังกล่าวมาเลี้ยงบริเวณตัวเมืองปากแบงนะครับ เมื่อก่อนนั้นนะครับ เมืองปากแบงเนี่ยการเดินทางในระยะแรกๆนั้นนะครับ ที่เมืองปากแบงนี่จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ไฟฟ้ากระแสเนี่ยทุกๆบ้านก็จะมีเครื่องเครื่องปั่นไฟนะครับ พอในยามกลางคืนนะเราก็จะได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟกันทุกๆบ้านเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาที่พักทั้งหลายนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นปากแบงเกสต์เฮาส์นะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือนี่นะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ราวๆ สามสิบห้าพัน นะครับ สามสิบห้าพัน กีบนะครับ ก็มีเป็นที่พักมีห้องน้ำในตัวนะครับ ด้านซ้ายมือที่อยู่ถัดไปนั้นนะครับ ก็เป็นดวงประเสริฐนะครับ ที่พักดวงประเสริฐ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ สามสิบห้าพัน ถึง สี่สิบพัน นะครับ ก็อยู่ราวๆ สี่ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ห้องน้ำในตัวมีห้องแอร์ ก็ถือว่านอนได้ครับก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะครับ ในยามเย็นๆนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาชอบเดินชมบ้านชมเมืองในช่วงตอนเย็น เพราะเมืองปากแบงแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองระหว่างทาง เราก็จะเห็นบรรยากาศที่มีฝรั่งนะมากพอสมควร แล้วก็จะมีร้านกินดื่มนะครับโดยเฉพาะพวกร้านพวกเบียร์พวกอาหารการกินนะแบบชาวตะวันตกค่อนข้างมากพอสมควรครับ ใครที่เดินทางมาเส้นนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ท่านก็ต้องมาพักค้างคืนที่นี่ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารครับ ร้านอาหารแสงคำนะก็มีเมนูโชว์อยู่ด้านหน้าเลย ท่านอยากกินอะไรมีทุกอย่างนะครับมีทั้งอาหารไทยอาหารลาวอาหารฝรั่งมีทุกอย่างเลยครับ มาถึงเมืองปากแบงแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้านะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในยามเย็นนะครับ ช่วงที่เราเดินทางมาถึงในช่วงประมาณห้าโมงเย็นครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินขวักไขว่กันครับหาซื้อข้าวซื้อของอาหารการกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านจำหน่ายซิมโทรศัพท์นะครับซิมโทรศัพท์ ส่วนที่พักที่อยู่ถัดไปด้านโน้นที่เรามองเห็นนั่นก็จะเป็นเฮือนพักมอนสวรรค์นะครับ ขวามือนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารก็จะมีเมนูหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในยามเย็นที่เมืองปากแบงครับ ก็เราก็จะเห็นฝรั่งที่ร่วมเดินทางมาวันนี้ก็จะหาอาหารการกินกันครับ ก็ใครที่ชอบในการเดินทางด้วยสไตล์ backpack นะครับ อยากจะใช้ชีวิตแบบโลดโผนตื่นเต้นก็เดินทางมาครับ เส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่ท้าทายและเร้าใจครับ ครับด้านซ้ายมือนี่จะเป็นที่พักมอนสวรรค์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ